สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำข้าวต้มปลากระพงนะคะ เป็นเมนูที่กินง่ายทานง่ายนะคะทำง่ายด้วยค่ะ และมีเคล็ดลับดีๆที่ทำให้ปลาไม่คาวด้วยค่ะทำออกมาอร่อยแน่นอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะจิ๊บใช้ปลากระพง1ตัวค่ะ ไซส์ประมาณโลกว่านะคะ ขอดเกล็ดควักไส้ค่ะ ก็ขอดเกล็ดออกให้หมดนะคะ แล้วล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ โรยแป้งมันให้ทั่วปลากระพงค่ะ โรยหนานิดนึงนะคะ ค่ะ พอโรยเสร็จแล้วพักไว้ 2-3 นาทีนะคะ แป้งมันจะช่วยดึงเอาเมือกของปลากระพงออกจะทำให้ปลาไม่คาวนะคะ ค่ะ พอครบเวลา 3 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างเอาแป้งออกค่ะ ก็ล้างให้สะอาดเลยค่ะ พอล้างสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ใช้ผ้าหรือกระดาษซับมันค่ะ ซับปลาให้แห้งค่ะ ทีนี้ก็แร่เอาเนื้อปลานะคะ วิธีการแร่ปลากระพงแบบละเอียดนะคะ อยู่ที่ EP 66 ค่ะ คลิปห่อหมกปลากระพงค่ะ พอเราได้เนื้อปลามานะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามชอบเลยนะคะ จิ๊บจะหั่นประมาณครึ่งนิ้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เนื้อปลากระพงมา ส่วนของก้างปลาแล้วก็หัวปลาเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะสับไปทำน้ำซุปค่ะ ก็สับให้เป็นชิ้นพอประมาณ นี่ค่ะ เราก็จะได้มา เรามาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ ขิง1แง่งค่ะ หั่นเป็นแว่นค่ะ แล้วทุบพอแตก ข่าค่ะ 1แง่งค่ะ หั่นเป็นแว่นเหมือนกันค่ะ แล้วทุบพอแตกเหมือนกัน การทุบเนี่ยจะทำให้ความหอมเขาออกมาเร็วขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ รากผักชี1รากใหญ่นะคะ ถ้ารากเล็กก็ใส่2รากนะคะ จิ๊บจะตำค่ะ แล้วจิ๊บจะซอยลงไปในครกเลยค่ะ พอซอยลงไปเสร็จแล้วตำให้ละเอียดเลยค่ะ ต่อไปใส่กระเทียมจีน 7 กลีบค่ะ ของจิ๊บกลีบไม่ใหญ่มากนะคะ พอใส่ลงไปแล้วตำให้ละเอียดค่ะ ขั้นตอนนี้ใครจะใส่เป็นพริกไทยเม็ดก็ได้นะคะ แล้วตำลงไปให้ละเอียดค่ะ แต่จิ๊บใส่พริกไทยป่นค่ะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วพักไว้ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบของข้าวต้มปลากระพงกันนะคะ ก็จะมีปลากระพง ซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำตาล เกลือ กระเทียมเจียว เต้าเจี้ยว 3 เกลอที่เราตำไว้ค่ะ ตั้งฉ่าย ต้นหอมผักชี และซุปไก่ก้อนค่ะ ต่อไปเราจะมาต้มปลากระพงกันนะคะ น้ำ 2 ลิตรค่ะ ใส่ขิงกับข่าลงไป รอเดือดนะคะพอเดือดประมาณ 2-3 นาทีให้ความหอมของขิงกับข่านั้นออกมาค่ะ เราก็จะใส่หัวปลากระพงลงไปค่ะ หัวปลากระพงของเราชิ้นใหญ่นะคะ จะสุกยากค่ะ เราเลยจะใส่ลงไปก่อน รอเดือดค่ะ ตักฟองออกค่ะ จิ๊บจะตักฟอง2รอบนะคะ ตักรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ รอเดือดแป๊บนึง แล้วก็ตักรอบที่2ค่ะ นี่ค่ะ ตักฟองรอบที่2ก็ตักออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ต้มให้สุกค่ะ พอหัวปลาสุกแล้วนะคะ ก็จะใส่เนื้อปลากระพงลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วอย่าคนนะคะ เขาบอกว่าเวลาต้มปลาเนี่ยต้องใส่ลงไปในน้ำเดือดๆแล้วห้ามคนค่ะ ถ้าคนปลาจะคาว อันนี้จิ๊บก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ แต่จิ๊บก็ทำมาตลอด พอใส่เนื้อปลาลงไปเสร็จแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้ก็รอให้เดือดค่ะ พอเดือดแล้วก็ตักฟองออกอีกรอบนึงนะคะ น้ำซุปของเราจะได้ไม่คาวแล้วก็ไม่ข้นค่ะ ก็ต้มให้เนื้อปลากระพงสุกนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ไม่นานค่ะ เขาก็สุกแล้วค่ะ พอสุกแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้กระชอนตาห่างนะคะ ตักเนื้อปลาแยกขึ้นไว้จากน้ำซุปค่ะ ค่อยๆตักนะคะ ระวังเนื้อปลาเละ เพราะว่าเนื้อปลาสุกแล้วเขาจะนิ่มค่ะ ถ้าทำแรงนะ ถ้าหนักมือเนื้อปลาจะเละค่ะ พอตักเนื้อปลาออกเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บจะเอาน้ำซุปไปกรองนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาผัดสามเกลอกันให้หอมค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วใส่สามเกลอที่เราตำเอาไว้ลงไป ก็ผัดให้เขาหอมเลยค่ะ พอเขาหอมเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะ เต้าเจี้ยวของจิ๊บนะคะ พอดีเปิดไว้นานแล้วสีเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ ถ้าเราซื้อมาใหม่ๆ เปิดมาใหม่ๆนะคะ เขาจะสีไม่เข้มขนาดนี้นะคะ แต่ของจิ๊บยังไม่หมดอายุค่ะ จิ๊บเลยเสียดายยังใช้ได้อยู่ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ พอหอมเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำซุปปลาที่เราต้มเอาไว้นะคะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บจะใส่ซุปไก่ก้อนลงไปครึ่งก้อนค่ะ แล้วใส่ตั้งฉ่าย1ช้อนค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่เพิ่มได้นะคะ ถ้าใครชอบ และปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว1ช้อนค่ะ แล้วตัดรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้ก็รอให้เดือดค่ะ แล้วชิมรสชาติตามชอบนะคะ ถ้ายังไม่เข้มข้นยังไม่นัวนะคะ ก็สามารถเติมน้ำปลาลงไปได้ค่ะ เวลาเราทาน เราจะไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ข้าวสวยค่ะ ที่เราหุงสุกแล้วนะคะ ถ้ายังร้อนอยู่ก็ยิ่งดีนะคะ ตักใส่ลงไปในถ้วยค่ะ แล้วเอาเนื้อปลากระพงนะคะ จัดเรียงไว้ด้านบนค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำซุปที่เราต้มไว้ราดลงไปนะคะ โรยกระเทียมเจียวลงไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ และโรยด้วยต้นหอมผักชีตามชอบเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆสามารถต้มข้าวลงไปในน้ำซุปเลยก็ได้นะคะ จิ๊บจะเพิ่มพริกไทยลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะพริกไทย ทีนี้ก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมๆอร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่คาว ก็เป็นเมนูที่กินง่ายๆ สบายท้องนะคะ ทานปลาก็มีประโยชน์อยู่แล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกินกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ